มาแล้วนะครับคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สวนสาธารณะลานพญาเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนี่แหละครับหลังจากเมื่อปลายปีที่ผ่านมาปรับภูมิทัศน์ปลูกต้นไม้ให้มีความเป็นธรรมชาติและร่มรื่นมากขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว นอกจากนี้ใกล้กันยังมีรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่2องค์ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าสะพานบุญซึ่งสามารถเดินทางข้ามลำน้ำพุงจากลานพญาเต่างอยไปยังวัดสิริมังคลาเต่างอยภายในวัดจะมีองค์พระธาตุเจดีย์ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านอยู่ครับหากใครมีโอกาสต้องแวะมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยครับ ระหว่างเดินทางข้ามสะพานนักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสบรรยากาศของลำน้ำพุงกับบรรยากาศสดชื่นอีกด้วย ขณะที่ตรงรูปปั้นพญาเต่างอยครับคุณผู้ชมเพราะว่ามีประชาชนเดินแวะเวียนกันมากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสายโดยทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมชุดบูชาพญาเต่างอยประกอบด้วยผักบุ้งน้ำแดงดอกไม้ธูปเทียนเพื่อให้นักท่องเที่ยวนำไปถวายขอพรส่วนใหญ่มักนิยมขอเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภและการงานพอสำเร็จสมหวังดังปรารถนาก็จะนำรูปปั้นเต่าตัวเล็กๆนี่แหละครับมาถวายเพื่อเป็นการแก้บนในครั้งนี้ครับสำหรับประวัติอย่างย่อของรูปปั้นพญาเต่างอยนะครับคุณผู้ชมถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2555 โดยชาวบ้านได้นำเลขในวันประกอบพิธีบวงสรวงครั้งแรกไปตีความหมายปรากฏว่ารับโชคกันเกือบทั้งหมู่บ้านครับคุณผู้ชมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเสียงร่ำลือความแม่นยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆครับบางคนมาขอพรกลับบ้านไปถูกรางวัลที่1และรางวัลที่2ก็มีครับ และตอกย้ำความปังเมื่อปี 2560 จินตลาภูลาภนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของผลงานเพลงเต่างอยจนฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองและจินตลาได้กลับมาทำพิธีบวงสรวงแก้บนในเวลาต่อมาทำให้พญาเต่างอยขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์และโด่งดังติดลมบนเป็นที่รู้จักของคนไทยทั่วประเทศด้วยครับ ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะครับว่าแม่นขนาดนี้คอหวยก็ไม่พลาดเลยนะครับคุณผู้ชมล้วงปิงปองได้เลขเด็ดจากไหที่วางบริการไว้โดยส่วนใหญ่นิยมล้วงหยิบออกมา 2-3 ลูกแล้วนำเลขนั้นไปซื้อที่แผงลอตเตอรี่ใกล้เคียงวันนี้ได้มาเป็นเลข895ฟังอีกทีนึงนะครับคุณผู้ชมเลข895ส่วนเลข2ตัวนั้นก็คือ95 89และ85ครับ